รีวิวเบอร์เกอร์หมูในเซเว่นมาดูครับว่ามีอะไรบ้าง เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวลาบแซบราคา 29 บาทปริมาณ 137 กรัม เบอร์เกอร์หมูซอสบาร์บีคิวราคา 29 บาทปริมาณ 93 กรัม เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวจัมโบ้หมูปิ้งราคา 35 บาทปริมาณ 182 กรัม เบอร์เกอร์จัมโบ้หมู spicy ราคา 35 บาทปริมาณ 127 กรัม เบอร์เกอร์หมูเบคอนชีสราคา 40 บาทปริมาณ 122 กรัม ดับเบิลเบอร์เกอร์หมูและชีสราคา 42 บาทปริมาณ 127 กรัม มาลองดูข้างในกันครับ เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวลาบแซบครับ ลักษณะข้างในเขาจะใส่เป็นถ้วยมาแบบนี้ครับ อันนี้ข้างหน้าครับ อันนี้ข้างๆครับ เขาจะมีแผ่นข้าวเหนียวประกบมาข้างหน้ากับข้างหลังแบบนี้ครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นหมูผสมไก่รสลาบครับ มาลองชิมรสชาติครับ ไปครับคำโตๆ หอมกลิ่นข้าวคั่วแล้วก็มีกลิ่นใบมะกรูดกับผักชีฝรั่งด้วยครับ รสชาติจะออกเค็มๆหวานๆแล้วก็มีความเผ็ดด้วยครับ แต่เผ็ดไม่มากนะครับ ออกไปทางเผ็ดกลางๆ ตัวข้าวเหนียวเนี่ยเขาจะออกนิ่มๆหน่อยครับ ส่วนตัวหมูข้างในก็นิ่มเหมือนกันครับ เบอร์เกอร์หมูซอสบาร์บีคิวครับ ลักษณะด้านในเป็นแบบนี้ครับ ข้างในก็จะมีเบอร์เกอร์หมูแล้วก็ราดด้วยซอสบาร์บีคิวครับ มาลองชิมรสชาติครับ ไปครับคำโตๆ ตัวขนมปังเขานุ่มมากเลยครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมซอสบาร์บีคิวพุ่งขึ้นมาก่อน รสชาติเนี่ยจะออกหวานนำแล้วก็มีความเค็มตามหน่อยๆ ส่วนตัวชิ้นหมูเนี่ยเขาจะออกนิ่มๆครับ เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวจัมโบ้หมูปิ้งครับ ลักษณะด้านในเป็นแบบนี้ครับเขามีถ้วยจับมาให้เหมือนข้าวเหนียวลาบแซบเลยครับ อันนี้ด้านหน้าครับ อันนี้ด้านข้างครับ ข้าวเหนียวเขาจะประกบข้างหน้ากับข้างหลังมาแบบนี้ครับ เบอร์เกอร์เขาให้มา 2 ชิ้นนะครับ เป็นเนื้อหมูผสมเนื้อไก่ครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติครับ ไปครับคำโตๆ หอมกลิ่นหมูปิ้งเหมือนที่กินเป็นไม้เลยครับเขาจะหอมกลิ่นพวกรากผักชีกับกระเทียมครับ รสชาติจะออกไปทางหวานนำแล้วก็มีความเค็มตามครับ และตัวข้าวเหนียวกับตัวหมูเนี่ยเขาจะออกนุ่มๆมาเลยครับ เบอร์เกอร์หมูจัมโบ้ spicy ครับ ลักษณะด้านในเป็นแบบนี้ครับ จะมีเบอร์เกอร์หมูผสมไก่มา 2 ชิ้น ราดด้วยซอส spicy กับมายองเนสครับ มาชิมรสชาติครับ ไปครับคำโตๆ ขนมปังเขามีความเหนียวนุ่มครับ ตัวเนื้อเบอร์เกอร์เนี่ยจะหอมกลิ่นพริกไทยขึ้นมาก่อน แล้วก็มีกลิ่นหอมใหญ่เข้ามาด้วยครับ รสชาติจะออกหวานๆเค็มๆ ส่วนความเผ็ดเนี่ยคลุกให้กลางๆครับ เบอร์เกอร์หมูเบคอนชีสครับ ข้างในลักษณะเป็นแบบนี้ครับ เขาใส่กล่องกระดาษมาด้วยครับ ข้างในจะมีเบอร์เกอร์หมูมา 1 ชิ้น เบคอน ชีส และราดด้วยซอสบาร์บีคิวกับมายองเนสครับ มาชิมรสชาติครับ ไปครับคำโตๆ หอมกลิ่นซอสบาร์บีคิวพุ่งขึ้นมาก่อนเลยครับ แล้วก็มีกลิ่นชีสกับกลิ่นเบคอนตามมาครับ รสชาติจะออกไปทางหวานนำแล้วก็มีความเค็มตามหน่อยๆครับ ตัวแป้งเนี่ยจะออกเหนียวนุ่มคล้ายๆกันครับ ตัวหมูก็มาแบบนุ่มๆเลยครับ และตัวขนมปังเนี่ยเขาโรยงามาด้วยครับ ดับเบิลเบอร์เกอร์หมูชีสครับ ลักษณะข้างในเป็นแบบนี้ครับ ข้างในจะมีเบอร์เกอร์มาให้ 2 ชิ้นกับชีสและราดด้วยซอสบาร์บีคิวครับ มาชิมรสชาติครับ ไปครับคำโตๆ หอมกลิ่นซอสบาร์บีคิวขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็มีกลิ่นชีสตามมาทีหลัง รสชาติเนี่ยจะออกหวานนำแล้วก็มีความเค็มตาม คล้ายๆเบอร์เกอร์หมูบาร์บีคิวครับ แต่เขาจะใส่เบอร์เกอร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ใส่ชีสมาให้ด้วยครับขนมปังเนี่ยจะออกเหนียวนุ่มคล้ายๆกันครับ และที่แตกต่างอย่างเขาจะโรยงามาข้างบนขนมปังแบบนี้ครับ โค้กสรุปเลยนะครับ ส่วนตัวโค้กนะครับ โค้กชอบเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวลาบแซบเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวจัมโบ้หมูปิ้ง และเบอร์เกอร์หมูเบคอนชีสครับ ส่วนที่เหลือก็อร่อยเหมือนกันนะครับ แต่โค้กแค่ชอบ 3 อย่างนี้มากกว่าเฉยๆครับ แล้วเพื่อนชอบกินเบอร์เกอร์หมูแบบไหนฝากคอมเมนต์บอกโค้กใต้คลิปไปด้วยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดบวกติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับเผื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ